สมัยก่อนเนี่ยทำอะไรมันก็ขายดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรานึกถึงศัพท์สมัยก่อนเวลาที่เราจะขายของเนี่ยมันก็ต้องทำแล้วมันขายได้สำหรับทุกคน เป็นการทำตลาดแบบ mass production ซึ่งมันเกิดขึ้นมาสมัยก่อนถูกไหมคะ ทีนี้พอ mass production น่ะผลิตของออกมาเยอะๆ แล้วเราทำอะไรต่อ mass merchandise mass marketing mass distribution คือทำเยอะก็ต้องทำการตลาดเยอะทำแบบว่า one for all อะไรประมาณนี้คือทำหนึ่งอย่างแล้วก็ขายให้ได้กับทุกคน แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยการผลิตสินค้าเยอะขึ้น productivity เยอะขึ้นประชากรลดลง แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยคุณท็อปก็จะพูดเสมอว่า fragmented คนเราในปัจจุบันเนี่ยมันมีความหลากหลายมากขึ้น มันมีความ unique มากขึ้น มีความชอบในแบบที่เป็นตัวเราเองมากขึ้น ดังนั้นการทำสินค้าเพื่อที่จะบอกว่าให้ทำมาหนึ่งชิ้นแล้วขายให้ได้แบบ mass เนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็จะขายได้น้อยลง ดังนั้นในการทำของเราเนี่ยมันก็ต้องหวังไปสู่คนที่เขาเป็นตลาดกลุ่มเล็กๆเป็น niche มากขึ้น เมื่อตลาดมันโตขึ้นแล้วเนี่ย niche มันจะกลายเป็น mass